ครับสวัสดีครับก็เจอกัน บนท้องถนนอีกแล้วครับกับบรรยากาศช่วงประมาณ บ่าย 2 โมงครับของวัน พฤหัสบดีที่ 26 เดือนสิงหาคม 2564 ครับ ช่วงนี้ เมื่อกี้ผมเลี้ยวมาจากสามแยกครับที่มีเครื่องบินครับ คือถ้าเรา เลี้ยวซ้ายไปก็จะไปทาง อำเภอกำแพงแสนครับแล้วก็ เลี้ยวขวามาทางนี้ก็มาทางบางเลนครับ บนถนนหมายเลข346ครับ ที่มาจาก ปทุมธานีครับ ก็ตรงไปที่ผ่านกำแพงแสนเมืองกาญจนบุรีนู่นแหละครับ ผ่านกำแพงแสนไปกาญจนบุรีได้ครับเส้นนี้ครับ แต่ตอนนี้ผม ขับมุ่งหน้ามาทางอำเภอบางเลนครับ ไปทางปทุมธานีครับไปทางลาดหลุมแก้วครับ ไปทางลาดหลุมแก้วครับพี่น้อง แถวนี้น่าจะเป็น เมื่อกี้ที่ผมผ่านมาเป็น ลำลูกบัวครับ อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐมตรงนี้น่าจะเข้าเขต อำเภอบางเลนแล้วครับ มาเลี้ยวเข้าตรงนี้ครับ ถนนตรงนี้ครับเป็นถนน ทางหลวงชนบทครับ วัดลานคา เขียนป้ายว่า วัดลานคาครับ ตำบลดอนตูมไม่ใช่อำเภอดอนตูมครับเป็นตำบลดอนตูม อำเภอบางเลนครับ นี่ครับถนนก็จะเป็น ถนน เส้นเล็กๆครับวิ่งสวนทางครับ ลาดยางมะตอยครับสองฝั่งก็จะมีต้นไม้ขึ้นหนาครึ้มครับ ก็มีทุ่งนาด้วยครับ ข้าวกำลังตกกาพี่น้องน้ำกำลังขังครับ ข้าวเพิ่งจะงอกครับ น่าจะเป็นนาหวานครับอย่างนี้ ส่วนทางด้านขวามือที่เห็นอยู่ก็ น่าจะเป็น โรงเรียนครับน่าจะเป็นโรงเรียนวัดลานคา แล้วก็วัดลานคาครับตามป้ายครับ <laughs> ถนนเส้นนี้ตรงไปเรื่อยๆมันก็จะไปผ่าน สนามกอล์ฟ ไดนัตตี้ครับ นี่ครับวัดลานคาครับอยู่ตรงนี้ครับ คลองข้างหน้าก็จะเป็นคลองบางเลนครับ ผมก็อ่านตามป้ายครับ ก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเท่าไหร่ครับ <laughs> นี่ครับ ก็ขับตรงไปเรื่อยๆครับถนนเส้นนี้ครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นบ้านลานคาครับเพราะว่าอยู่ใกล้กับวัดลานคาครับ ครับบรรยากาศช่วงบ่ายๆครับพี่น้องแดดร้อนๆครับ บนท้องฟ้าก็จะมีเมฆครับเพราะว่าหน้านี้ก็จะเป็นหน้าฝนครับ ตรงนี้เป็นเขตหมู่บ้านครับ ถนนแคบก็ต้อง ขับช้าๆนะครับแล้วก็ รถบรรทุกก็เยอะครับ ขับไปเรื่อยๆครับตามเส้นทางครับชม บันทึก บรรยากาศเส้นทางวันนี้ครับ เป็นช่วงบ่ายๆบ่าย 2:04ครับนาฬิกา <laughs> มองสองข้างทางก็จะเป็นทุ่งนาครับเป็นส่วนใหญ่ครับ เป็นทุ่งนา ตรงนี้ก็น่าจะเป็น สนามกอล์ฟครับ ได้ ชิวลมฮอตรีสอร์ท แล้วก็เป็นสนามกอล์ฟครับตรงนี้น่าจะเป็นสนามกอล์ฟ เพราะมีป้ายอยู่ นี่ครับ ไดนัตตี้ครับ คันที่ขับครับสนามกอล์ฟ แล้วก็มีรีสอร์ทด้วยครับ ถนนก็เป็นถนนลาดยางครับ ดูแล้วก็น่าจะเพิ่งจะทำเส้นใหม่ๆครับเพราะว่าพื้นผิวถนนก็ยัง เป็นสีเข้มๆอยู่ครับแล้วก็ เส้น ที่ ขีดเส้นจราจรก็ยังไม่เยี่ยมอยู่ครับสีขาวสีเหลืองก็ยังสดใสครับ สองข้างทางก็เต็มไปด้วยต้นไม้เหมือนเดิมครับ สุมทุมพุ่มไม้ครับแล้วก็ สองฝั่งก็จะมี บ่อกุ้งบ่อปลาด้วยครับ ก็ไม่รู้ว่าบ่อกุ้งหรือบ่อปลาก็ เดาๆครับเพราะมันมีน้ำครับมีกังหันตีน้ำครับ แล้วก็มีทุ่งนาครับ แต่โซนนี้น่าจะเป็นบ่อเยอะครับ แล้วก็มีต้นธูปฤาษีครับขึ้นเยอะครับ ดูแล้ว มีร่องรอยของการ ขุดถอนต้นไม้ออกไปครับเพื่อที่จะให้ทัศนวิสัยในการ มองถนนได้ชัดเจนแล้วก็ กว้างไกลมากขึ้นครับ ดอน30ครับ นี่ครับป้ายเข้าไปตรงนี้ครับ มองไม่ทันครับ วิ่งแค่ 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อยู่ในเขตชุมชนครับ และถนนก็เล็กๆครับ ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้เยอะหน่อยครับสองข้างทาง ก็มองแทบไม่เห็นบ้านคนครับ ตอนนี้ก็มีรถใหญ่ครับวิ่งแซงขึ้นไปครับ ก็ใครที่ชำนาญทางเขาก็จะ รู้ตำแหน่งครับว่าตรงไหนเป็นโค้งเป็นแยกครับ เรานานๆมาทีก็ต้องระมัดระวังครับตรงนี้ก็ เป็นทุ่งนาครับแล้วก็มีรู้สึกว่า จะเก็บเกี่ยว มีรอยรถเกี่ยวข้าวเกี่ยวไปแล้วครับ เป็นสีทองครับ ส่วนฝั่งทางนี้ก็ยังสีเขียวอยู่ครับต้นข้าวครับ ผมไม่รู้ว่าตรงนี้เป็น หมู่บ้านอะไรครับเพราะว่า หาป้ายอยู่ครับ โรงเรียนบ้านไผ่หลวงครับตรงนี้ครับ น่าจะเป็นบ้านไผ่หลวงครับเพราะว่าชื่อโรงเรียนกับชื่อหมู่บ้านก็น่าจะตรงกันครับ ครับไปเรื่อยๆครับพี่น้องตามเส้นทางครับ ถนนก็รู้สึกว่าราบเรียบดีครับช่วงนี้ครับ ไม่มีหลุมมีบ่อครับแต่ว่าถนนค่อนข้างจะแคบครับ แล้วก็รถก็ วิ่งเยอะพอสมควรครับตอนนี้ครับ แต่ว่า บรรยากาศก็ดูเงียบสงบครับ เป็นธรรมชาติครับ มีต้นไม้มีทุ่งนามี บ่อน้ำครับก็ทำให้สดชื่นครับเวลาขับรถครับ เขต ตำบลหินมูลครับ หินมูลครับ <laughs> อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมครับเพราะว่าเห็นป้ายว่าเขียนว่าอบต.หินมูลครับ อยู่บนศาลาข้างทางครับ วันนี้ผมก็จะไปที่ ตำบลหินมูลนั่นแหละครับมาที่ตำบลหินมูลครับ นี่ครับถนนก็จะเห็นป้าย ตลาดบางหลวงรส122ครับ บางหลวงครับอำเภอบางหลวง นี่ครับข้างหน้าก็จะเป็น สามแยกครับ ถนนหมายเลข33 3231ถ้า เลี้ยวขวาก็จะไปบางเลนครับ ผมเลี้ยวซ้ายมาก็จะมาทาง อำเภอบางหลวงครับ เลี้ยวซ้ายไปทางนู้นไป เลี้ยวขวาทางนู้น ด้านหลังครับไปบางเลนครับ นี่ครับตอนนี้ผมมุ่งหน้าไปทาง บางหลวงครับ ถนนเส้นนี้ก็น่าจะ ถ้าขับตามไปเรื่อยๆก็น่าจะ ไปถึงเขตสุพรรณบุรีครับ แถวบางปะมากันเลยทีเดียวครับ ถ้าดูตามแผนที่ครับ ตรงนี้ก็จะมีทุ่งนาครับเขตอำเภอ เขตตำบลหินมูลครับ อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมครับ ช่วงนี้หน้าฝนครับหน้าทำนาครับ ถนนก็จะเป็นถนนวิ่งสวนทางครับ นี่ครับทางเข้าไปอบต.หินมูล เมื่อกี้ผ่านมาเห็นแวบๆครับ ผมก็ยังขับอยู่บนถนน ที่จะมุ่งหน้าไปทางบางหลวงครับ หมายเลขถนนจำไม่ได้ครับ <laughs> มันเป็นเส้นรองครับมันจะมีหลายตัวครับ3231ประมาณนั้นครับถ้าจำไม่ผิดครับ ถนนก็เงียบสงบครับ มี ต้นไม้ขึ้นคุม สองข้างทางครับแล้วก็ สลับไปด้วย ทุ่งนาครับ ที่กำลัง ต้นข้าวกำลังเขียวแล้วก็ที่กำลังออกรวงก็มีครับ ข้างหน้าเป็นทางโค้งครับทางโค้ง นี่ครับป้ายตรงนี้เขียนว่าวัดศิลามูลครับ ถ้าเข้าไปตรงนี้ก็น่าจะ ไปเจอวัดศิลามูลแต่ผมยังขับตรงมาเรื่อยๆครับ ตามถนนที่ชี้ป้ายว่าบ้านบางหลวงครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายทางนี้ไผ่แสนคนบ้านไผ่แสนคนครับ 3351ครับ ถนน งงครับเมื่อกี้เห็นป้ายวัด3231หรือว่ามันแยกส่วนครับตรงนี้เป็น3351ครับ ที่จะวิ่งไปทางบางหลวงครับ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านคลองท่อ อันนี้เป็นถนนที่นี่คือถนนที่ ขับเข้ามาตามป้ายครับ เขียนว่าไปวัด มูลหินเหล็กครับ <laughs> นึกนานจริงๆอบต.มูลหินเหล็ก วัดมูลหินเหล็กครับ มาทางนี้ครับ นี่คือ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบล วัดศิลามูลครับ <laughs> ผมเปลี่ยนชื่อให้เฉยเลยครับ เปลี่ยนชื่อเป็นวัดหินมูลเหล็ก วัดศิลามูลครับ นี่ครับวัดศิลามูลครับ องค์การบริหารส่วนตำบลหินมูล แล้วก็ วัดศิลามูลครับอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับวัดศิลามูลครับ วัดศิลามูลนี่ครับเข้ามาภายในบริเวณวัดศิลามูลครับ ลิ้นพันกันเลยทีเดียว เรียกชื่อวัดเขาผิดครับ ก็สุดทางตรงนี้ครับเพราะว่าข้างหน้าก็น่าจะเป็น แม่น้ำครับ ครับก็ ขับเข้ามาวนในวัดเฉยๆครับ วัด ศิลามูลครับ <laughs> ผมเปลี่ยนชื่อเป็นวัดมูลหินเหล็ก ตำบลหินมูลครับวัดศิลามูลตำบลหินมูลครับ ก็สับสนนิดหน่อยครับอบต.อยู่ฝั่งนี้ครับ ติดกับวัดเลยครับ คือพอเข้ามา บริเวณวัดก็จะ สุดทางเป็นแม่น้ำครับ ผมก็จะกลับทางเดิมครับ เพราะว่าไม่รู้จะไปไหนครับไม่รู้ทางแล้วครับ <laughs> นี่ครับขับเลียบกำแพง วัดศิลามูลครับ ก็สวยงามครับ โรงเรียนวัดศิลามูลก็อยู่ตรงนี้ครับ แต่ตอนนี้ โรงเรียนทั่วประเทศครับปิดครับ เพราะว่าโควิดครับ ครับบรรยากาศในแต่ละที่ย่อมไม่เหมือนกันและในแต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมครับวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศ ตามท้องถนน ภายในหมู่บ้าน ในอำเภอบางเลนครับ ตรงนี้ก็ ย้อนออกมาที่เดิมครับผมออกมาตรงปากทางที่จะเข้า วัดศิลามูลครับ ไปทางนู้นก็ไปบางหลวงครับ ส่วนผมก็จะ เลี้ยว ซ้ายกลับทางเดิมครับกลับไปทางบางเลนครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุข ทุกท่านครับสวัสดีครับ